สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูกหลาน
ทุกคนมากินข้าวกันย่าเด้อ
มากินข้าวกับปู่กับย่า
มีอะไรนำเสนอ ตำมักถั่วลูกอันนี้ตำมักถั่วดำนะคะ
ตำบัก ถั่ว อันนี้
มักถั่วอันเราอันนี้
โอ้ยเกี่ยวไข่ยาเห็ดทำสวยเลย
ไข่ ไข่นะคะทุกคน
สวยเหมือนย่าเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้เมนูไข่ดาว ไข่เจียวมามามาอันนี้ว่าคือหวาน
อันนี้ขาดบ่ได้ ข้าวรสซอง
อันนี้มักถั่วปีเราลูกมักถั่วอันกำข้าวกำก็เลยดำ <laughs> มามามาบาทนี้หนูนายมากินกับแม่เด้อลูกเด้อหนูนี่
ก็มาลองลองคอ เอากำ มามามาลูกหลาน
หนูอึง
กินกันนะ ตำแรกๆนี่ใครอยู่กินไงอยู่
มีมนมามามาลูก ใส่มะเขือเทศแล้วลูกแซ่บ
ตำถั่ว เดี๋ยว ตำละเอียดละเอียดกินง่าย ผักชีไม่กินกับตำถั่ว
เมนูง่ายๆมันลูกกินแบบ ง่ายๆแบบอีสานบ้านเฮาลูกทุ่งลูกทุ่ง
โอ้ยพ่อแม่มันพากินมากพี่กับ ชาวไร่ชาวนา
โทษจน กินที่นึงแต่ค่อยๆจะที่คอ ค่อยๆเบาๆ
โอ้ยเดี๋ยว บักเสียงเป็นนะ <laughs> จนบักแต่งมันเนี่ย
ออกมาเฝ้าไง ไอ้ผู้ไอ้ก็เฝ้าข้างนี้
เดี๋ยวเอ้ย วันนี้เร็วเสียเสีย โอ้ยหลังหยอดเลย มา ช่วงคำแรกปึ๊บอะไรอยู่
เรามากินข้าวนอกบ้านแล้วพอวันเนี้ย <laughs> กินข้าวนอกบ้านนอกสถานที่ก็ว่าเขา
กันมา พื้นมือถึงเขานอกพื้นที่แล้ว
ฉันกินข้าวนอกบ้าน ทางแต่ฉันอยากกินข้าวข้างเธอ ข้าวร้องเพลงไปด้วยลูกหลานนะคือว่า
นอกบ้านหรือหน้าบ้านที่เราลูกหล่ะ กูอยากจะไปเฮ็ด ทุเรียนสวนพุ่นมันอันปลูกทดลองนี่หญ้าขึ้นความบ่หรอก เลยตัด
งามงามกินทอดอัน งัวทำมีงัวเอางัวมากิน หญ้ากำลังงามผูกเตะเห็นในทางเขาเกี่ยวไปให้งัวอยู่
ยาที ลงคลองเลยถึงนี้จ้ะ
ลง เลาะไปที่เดิมพุ่นละลงลางที่เลาะขึ้นบนมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเทิงมุมละ ทำท่าไพ่บ่หมดก็สิเลาะขึ้นปูนน่ะ
ผู้ที่ลงไปนำไปเปิดน้ำไว้
มันต้องลงอ่ะ
บ่รู้ มีลงไปเปิดน้ำไปเปิดวางแรงมันน้ำบ้านอยู่
พ่อลงไปเปิดน้ำพ่ออย่าเอาเรือเอานี้ลงไปนี่ไปกวนตรงนี้นะน้ำขุ่น
ตอนนี้ย่างไป ถอดเท้าเปิด
แล้วก็ห้ามลงไปกับแม่เด็ดขาด
มันเปิดดำช่วย ไป
ไปยามไหน
10 โต
ไปที่ตรง
ไปผู้เดียวเลย30 40
ขึ้นยากขึ้น ใจบ่เย็น
เอ้า
การโค้งบ่
ช่องใส่ก็บ่เห็นมันจะวิ่นน้ำเนาะ
สิบ่เห็นกับตามองไม่เห็นลูกหลานทุกคน ปูอะไป จะมองไม่เห็นได้ไงลูกหลาน แม้กระทั่งเหยียบปู
เหยียบจนมันหนีบตีน
ปูกัดตีนจนเหยียบตีนยังมองไม่เห็น
ผู้ก็ตีนจนว่ากล้ามขาดขึ้นมาแล้ว ผู้คือจะหัว
กามจนกาดคายังไม่เห็นปู ค่อยไปปูมันอยากรักแล้ว มองเห็นแต่กระดอง
นั่งเรือไปเอาขาย้อนลง ขาเท้าเท้าเท้าไป ปูก็บ่เห็น ไปเท้าไปเถียกตัวมันหนีบ
ทำนี่
นิ้วตีนกลับมาเดียว ตื่นทกขึ้นมากล้ามติดขึ้นมากล้ามมาแกะกล้ามบอกตัวมันไปมาแล้ว
อ้าว กินไหมลูกเอา ไป คั
จากมาจากคลอง
นกันปูบนที่ตีนก็สิกินบ่ได้ปู
คุยกับยาว่า ปูไปใจปูเห็นแต่กล้ามขานั่นหนีบตีนขึ้นมา ขึ้นจากหัว ที่ไรไล่บอกให้ลูกหลานฟังสิลูกหลาน ว่าเห็นหู
คันย่าตาดีๆส่องไปแค่ยังไม่จะค่อยเห็น วิบ เราก็ต้องเล็งถ้าไม่เล็งมันก็มกขี้เลนแหละมกลงห้อนลงเลือด ออกมองไม่เห็น
คันมัน อยู่ฟังก็เห็นอยู่มันอยู่ พื้น เอาไปหมดนี่สิสมพอก็บ่เห็นละเบิ่งตาเบิ่งหยังก็บ่เป็น คันมันอยู่พื้นอยู่ก็มองไปก็เห็นท้องขาวๆอยู่
ตอนนี้มันน้อยโตแล้วมันจะขึ้นท้องขาวๆ กับโซกามโบอยากค่อยโซแล้ว
ตัวที่มันหนีบขาปูจะมันอยู่ใส่แล้วปูไปเหยียบถือตัวมันพอดี
บังเอิญเนี่ยบังเอิญ
เอากินเศร้าเศร้าเศร้าไปหาตัวอื่นก็บ่เห็น กินเล็กลงไปปั๊บแล้วตวดเลย มันคือยังจ่องไว้แต่ย่ำใดวะ
หาช่องหาคือบ่มีว่าติ
ทกมา กามติดขึ้นมา ตัวจะมาไปใส่ บอกลูกหลานฟังลูกหลานไปถึงหัวควันมาปูเว้าเล่นบ่แม่น กามตัวติดขาขึ้นมา
อันนี้มันเรื่องจริงบ่
เรื่องจริงอีหลีเนาะ
เขาหาปูเขาห่อค่อยๆค่อยเป็นเรือกะทีเรือพอ จึง บกเวียนอันมองประมาณนี้ก็เป็น30 นาทีช่องไป
มันบ่ไปเรียนมันก็ไปควันวันดากวันคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอาขาเท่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 านั่น ก็น้ำมันไหลเนาะ
ผัดน้ำขุ่นหมดแล้วไปเมื่อย่าว่าจันมันบ่มี
ถ้ามาเท้าหลังมาโหลดฟังว่าลุงก็มานี่แหละก็เห็นแต่ตามันหมด ไปจับเอาได้20 กว่าตัว
คันปูบ่เสื่อนขึ้นปูบ่ผ้าน้ำตรงจุดนั้นน่ะ
ขึ้นออก
แม่ก็สิเลาะมาเรื่อยๆมันก็สิได้ปู่
วัวมันน้ำใส บูลงไปเบิ่งอีกรอบที่สอง น้ำมันเป็นคุณบ่เท่า ตัวเดียวก็ได้ กูว่าลงไปน้ำยามันไปกวนน้ำคุณ
รอปืดน้ำแล้วก็นอนรออยู่บ้านนอนพัก ไปก็เหนื่อยกระเป๋าไม่ได้อะไร
ทำเลยดีฮะเนาะ ส่วนที่ทำแซ่บนี่แหละ
แต่มันยังอยู่ ไม่ซื้อไว้3 กรัม อะไรพอ
แล้วเท่าเทียบไปเลย
ไปแล้ว
อันน่าเจ็บผักบุ้งมาพัดมือเจ็บมาแต่ลุงกวกท่านบ่
ใส่
ยิ่งท่านนั่นไอมอนน่ะ
ผักบุ้งมาซื้อเอา
บอก ข้างง่ามให้นั่นไป
ไม่ไปเก็บถ้าไปเก็บก็มีอยู่ตรงนั้น
แค่อย่ามันเต็มตาเพิ่น
บ่ ไปเก็บเอามาพัด
น่าเก็บผักบุ้งอีกบ่ ที่ลงเก็บได้
มาซื้อลงแบบน้ำมาหลกตรงนั้น รถกับข้าวนั้นมาขายความอ่อน
เฮ้ยสังเกตตรงพอไปเบิ่งมันเพิ่นว่าไปเบิ่งว่า ต้นทุเรียนซุ่มปลูกอยู่ขั้นเบิ่งแล้ว เป็นคือกันท้องพอ ใบแหมๆบางอย่าง
มากินข้าวเด้อลูกหลาน สองตายายไปพี่ลูกหลานกินข้าวกันหน้ากันกินไปด้วยคุยไปด้วย
คุยสู่ลูกสู่หลานฟังพี่น้อง ของตายายเจ้าว่าอยู่ได้กินจังได๋
ใช่แต่ยายอยู่ยังไงกินยังไงกินแบบนี้ลูกหลานเอ้ยกินกันด้วย ผักสะแงงเราก็พันอันนี้ก็คักอยู่นะเนี่ยมือใหม่ค่อยเอามาพัน ตำบักถั่ว ผักสะแงงอ่ะ สองวันเพราะ
ดูกัน เป็นหมู่ยารถ ดูพอแล้ว ของหวานเลย ซ้ำหน่อยเต็มเลย
มันไพ่พริกของหวานเข้าไป นี่แหละ ไปได้ลูกหลานเลย กองหญ้าก็มองบ่ค่อยเห็นนะลูกหลาน
มันแจ้งไม่ดอก
ก็เป็นเลื่อม เลื่อมเวลาเล่าไปอันนั้นมันได้ไง
เท่าหน้าดำ
9,000
มือนึงคาบอีหยังยาเรียนไปเรียนนำ
สำหรับคลิปนี้ก็ได้ลาลูกลาหลานเด้อ FC ทุกคนขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทำอะไรก็ขอให้รุ่งให้เรืองแคล้วคลาดทุกอย่างขอบคุณทุกกำลังใจจ้า โอ้ยลูกหลานเอ้ย